สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคู่ที่ มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกันนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้น ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นของใคร บางทีคลิปเนี้ย โอเค พลังงานทั้งหมดเดินเรื่องมาคือตรง ผลลัพธ์อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เพราะไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะ อ่ะ ทีนี้ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับฟังรับชม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอดูพลังงานฝั่ง ของเขาแล้วก็ฝั่งของคุณก่อนนะคะ ฝั่งของเขาก่อน ราชาถือถ้วย ฝั่งของคุณล่ะ อัศวินถือถ้วย เหมือนเป็นต่างคนต่างแบบ คือนิ่งเลยอะ นิ่ง นิ่งทั้งคู่นะ ถ้วย แต่ตัวคุณจะนิ่งแบบ เอ่อ หันมาทำตาม ความสุขของตัวเอง ถ้าในช่วงเนี้ยคุณมี ปัญหาในเรื่องของการเงินน่ะ จะบอกว่าแต่อันเนี้ยเป็นโดยรวมหมดนะคะ ยิ่งคุณ รู้สึกดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ หรือรู้สึกแบบคนที่แบบ energy แบบเป็นคลื่นพลังงานบวกอะค่ะ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเศร้า ไม่มีความเสียใจ การเงินคุณจะดีขึ้น อ่ะ ทีนี้มาต่อในเรื่อง อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เหมือนดูให้เพิ่มนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณกำลังหารายได้เสริม ให้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุข ให้ความรู้สึกด้านความสุขนำทาง ไม่ใช่ความรู้สึกด้านลบ ความรู้สึกด้านลบคือท้อเหนื่อยเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าทำในช่วงนั้น ให้แบบว่า โอเค ถึงบาง นึกออกไหม ไม่รู้จะทำอะไรดี ให้ลองทำไปก่อน อะไรที่แบบ ใช้ในเรื่องของความรู้สึกนำทางนะ อย่าลืม อ่ะ ทีนี้ในตัวของเขาอะค่ะ เหมือนกับเขาในใจ เขาพยายามนิ่ง พยายามนิ่งมากๆ ทั้งที่ในใจมีความแบบเหมือนคนที่อยู่ใน ห้วง หลากหลายอารมณ์อะ แต่พยายามที่จะกด เอาไว้ เขาพูดน้อยขึ้นนะ พูดน้อยในที่นี้อะ โอเค เบื้องหน้าไม่รู้ว่าคุณเห็นยังไง แต่ ลึก คนที่ได้อยู่ใกล้เขาอะ จะรับรู้ว่าเขาดูพูดน้อยมากขึ้น จะไม่ค่อยพูด จะไม่ค่อยคุยอะไรกับใครสักเท่าไหร่ ช่วงนี้เหมือนเขา ดื่มเยอะขึ้นด้วย แล้วก็ อาจจะมีน้ำหนักขึ้น นะในในฝั่งของเขาเหมือนมีเรื่องเครียดๆอยู่ อีกอย่างหนึ่ง คนคนนี้เหมือน เปิดในฝั่งของเขาอะ ช่วงก่อนหน้า เป็นช่วงสามเดือนที่แล้ว นับตั้งแต่สามเดือนที่แล้วผ่านมานะคะ จนถึงตอนนี้ที่คุณดูคลิป ไม่ว่าคุณจะมาดูเวลาไหนช่วงไหน เขาฝันถึงคุณแบบถี่มากๆ ถึง ต่างคนต่างนิ่ง แต่ ลึกๆอะค่ะ ถ้า ทางคำ หมอดูหรือทางแบบ เขาจะเรียกว่า จิตวิญญาณของ จิตใต้สำนึกของทั้งสองคนนะยัง ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ เรามองไม่เห็น คนเชื่อก็คือเชื่อนะ ไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ เอ่อ มีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นนะแบบยังเชื่อมอะสายสัมพันธ์ยังเชื่อมกันอยู่ ถ้าเกิดใครเคยฟังคลิปต่างประเทศอะที่เขาบอกว่าตัดอีกฝ่ายนึงแบบให้แบบไร้เยื่อใยแบบเราตัดขาดได้จะให้นึกถึง เอ่อ เป็นเหมือนเชือกสีขาวเชื่อมโยงเรากับเขาแล้วก็ให้ใช้กรรไกรตัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครเคยฟังนะคะ อันเนี้ยก็เหมือนกันเหมือนเส้นมีเส้นที่ยังเชื่อมแน่นกันอยู่อะ แต่ตัวคุณเองอะอาจจะไม่ทุกข์ไม่เศร้าแบบแต่ก่อนเราด้วยก็ได้ แล้วก็ความรู้สึกคุณไม่วิ่งตามแล้วอะ ไม่วิ่งตามไม่ไขว่คว้า ทีเนี้ยคุณถามว่าอัศวินถือถ้วยอะยังยังมีความรู้สึกภายในที่เป็นความสุขมากกว่าราชานะ ราชาเนี่ยเขาจะ ออกแนวเหมือนต้องเก็บทุกความรู้สึกเอาไว้อะค่ะ หนึ่งดาบ พูดถึงในเรื่องตัดตัดมาเชียว The Tower เดี๋ยวนะคะ คุณน่ะเหมือนกับคนที่พยายามพอเราโตขึ้นในหลายๆเรื่องเจอหลายเรื่องเจอหลายเหตุการณ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ที่เกิดขึ้นทำให้คุณเลือกที่จะตัดได้ คือเหมือนกับตัดอะไรที่ไม่จำเป็นหรือตัดอะไรที่ทำให้คุณ สูญเสียสมาธิ สูญเสียโฟกัสในการทำงานด้วยก็ได้ค่ะ คุณตัดอะไรที่แบบบั่นทอนจิตใจของคุณน่ะได้เก่งแล้วก็เหมือนตัวคุณเองอ่ะพยายามโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ว่าจะเป็น หน้าที่ที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับพยายามย้ายจุดโฟกัสนะ แปดเหรียญเนี่ย บางคนก็อย่างที่บอกนะ ในเรื่องของเหมือนนอกเรื่องนิดนึง ในเรื่องของรายได้เสริมอ่ะ ให้คุณทำในสิ่งที่คุณชื่นชอบนะคะ จะเกิดเงินเกิดทองให้กับคุณ เป็นเจ้านายตัวเองอ่ะ ทีนี้ ตัวคุณเองอ่ะ เหมือนเคยพยายามทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันราบรื่น หรือแม้กระทั่ง พยายามให้มีปัญหาน้อยที่สุด บางทีอ่ะคุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมใครซะด้วยซ้ำ คือเป็นคนที่ไม่เอาใจใครอ่ะ แต่ ตอนที่คุณคบกับเขาคุยกับเขา คุณเอาใจเขาทุกอย่าง แต่รู้สึกว่ามันน่าจะพังนะ <laughs> เพราะว่าเป็น The Tower ในฝั่งของเขา ตัวเขาอ่ะเหมือนนึกถึงย้อนเรื่องราวที่ ทำให้แตกหักกัน ทำให้ทะเลาะกัน ทำให้ ไม่เข้าใจกัน ตัวเขานึกถึงเรื่องราวเหล่านั้น เขารู้เลยว่าคุณน่ะลงทุนลงแรงหรือ ลงใจกับเขามากๆ แล้วเขาก็รู้ว่า ในอนาคตของคุณน่ะ มีเขาอยู่เสมอเลย ขอดูหน่อยนะคะ เป็นไพ่แห่งการติดต่อ Hierophant Chariot เดี๋ยวตัวเขาอะไม่แน่ใจว่า คุณจะได้ข่าวข่าวของเขา ในการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่หรือย้ายที่ทำงานนะ อืม สี่เหรียญ ขอดูหน่อยนะคะ อีกในหนึ่งอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่า ไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้ เขาก็ดูแบบ ดูมีความสุขดี แต่จริงๆแล้วอ่ะ ห้าเหรียญ เขาไม่ค่อยมีความสุขเลยอ่ะ ไพ่ห้าเหรียญสำรับนี้เป็นไพ่ห้าเหรียญที่ เป็นไพ่ตัวคนเดียวอ่ะ เห็นไหม คือเขาอ่ะ น่าจะย้อนนึกถึงชาริออต เขาใช้อารมณ์ ในวันที่ มีปัญหากันนะคะ เหมือนเขาใช้อารมณ์ตัดสิน แล้วก็ มาตอนเนี้ย รู้สึกแย่กับตัวเอง เพราะว่า เมื่อก่อนน่ะ เขาเคย มีคุณอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่ในตอนเนี้ย โอเค เหมือนเขามีเพื่อนมีสังคมรายล้อมแหละ แต่เขา รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อไม่มีคุณ คือเหมือนกับเขาไม่ค่อยมีใครเข้าใจเขาอะค่ะ น่าจะมีแค่คุณน่ะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย Judgment เดี๋ยวยังไงจะมีการติดต่อสื่อสารจากเขามานะ แต่คุณน่ะเหมือนกับคนที่ประมาณว่า กลับมาเพราะอะไร ทักคุณมาทำไม คือคุณจะมีเหตุและผลน่ะในการตั้งคำถามกับตัวเองอะนะคะ เพราะว่า Judgment เอาจริงๆแล้วว่าตัวเขาอะเหมือนกับคนที่แบบ ห้าเหรียญ พยายามในชีวิตในระหว่างวันน่ะ เหมือนเขาพยายามทำทุกอย่างให้เหนื่อย เพื่อกลับบ้านมาหัวถึงหมอนจะได้หลับ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาแบบ พยายามทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ แล้วก็ คุณเป็นหรือเปล่า แบบโอเคอาจจะตัวคุณอาจจะไม่ได้นึกถึงบ่อย แต่ตัวเขาอะเหมือนกับนึกถึงคุณ ถี่ขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนคนนี้เหมือน เหมือนนึกเสียดายอะ เหมือนนึกเสียดาย เขาเสียดายคุณอะ เสียดายคุณทำไม ถ้าเกิดในช่วงเนี้ยตัวคุณเหมือนมีเสน่ห์มากๆ เสน่ห์ดึงดูดไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ถ้ายิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่แน่นอนว่าคุณดูมีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้นเท่านั้น หรือบางคนน่ะอยู่ในช่วงแบบ คือคุณดูน่าหลงไหลมากขึ้นกว่าเดิมอะ อืม หรือบางทีนะ ยิ่งในตอนเนี้ยตัวคุณแปลกอย่างคนที่แบบว่า ดูไม่สนใจอีกฝ่ายหนึ่งอะ ดูมีเสน่ห์ ซึ่งในตอนเนี้ยคุณเป็นแบบนั้น นึกออกใช่ปะ อืม ราชินีถือไม้เท้าคือ คุณมีเสน่ห์มากๆอะ ยิ่งคุณโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก โฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก โฟกัสที่หน้าที่การงานของตัวเองเป็นหลัก บางทีอะ นิยามของคำว่าสวย คำว่าหล่อ มัน มันมาจากภายใน ซึ่งคุณน่ะเป็นแบบนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง สิ่ง เดี๋ยวนะคะ อัศวินถือไม้เท้าสองเหรียญ เขาเหมือนมีพูดไปหลายคลิปว่าเขาว่าจะติดต่อกลับมาในตอนที่ คุณประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง ถ้าย้อนไปก่อนหน้าเหมือนที่พูดในเรื่องของอาชีพเสริมรายได้เสริม ราชินีถือไม้เท้าจะซักเซสจากการเป็นเจ้านายตัวเอง เกี่ยวกับ ความคิดสร้างสรรค์แนวครีเอทีฟแบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ คือเหมือนกับเขาเข้ามาแสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวจะมีการติดต่อแต่จะเป็นช่องทางออนไลน์ค่ะ ซึ่ง ตัวเขาเองอ่ะเหมือนกับคนที่ชั่งใจอยู่นานในการติดต่อหาคุณนะ เพราะคุณไม่เหมือนเดิม คุณไม่วิ่งตาม คุณไม่ในตอนนั้นน่ะ energy คุณน่ะจะออกแนวแบบ The Dead คือเฉยๆกับเขาซะด้วยซ้ำ หรือบางทีอ่ะตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยกับการงานที่จะต้องรับผิดชอบอยู่ หรือแม้กระทั่ง คุณอาจจะหมดใจจากเขาไปแล้วซะด้วยซ้ำ จากเคยรักมากๆนะ หกเหรียญแล้วเขาอะเหมือนจะคุยเก่งขึ้น จนคุณน่ะรู้สึกว่ามันมีเจ็ดถ้วยก่อนหน้า เหมือนคุณรู้สึกไม่มั่นใจอะว่าเขาแบบจะมาไม้ไหน คือถ้าก่อนหน้าเขาพูดน้อยหรือแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญอะไรกับคุณเลยอะ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นกว่าแต่ก่อน จนคุณรู้สึกว่า คุณไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจอะว่า อย่างนี้เลยดีกว่า จะเป็นแบบเนี้ยได้นานสักเท่าไหร่ ซึ่งเนี่ยเห็นไหมคุณเจ็ดดาบคุณเหมือนคุณไม่ค่อย เชื่อใจ เพราะว่าคนเราคุณจะมีความคิดว่าคนเรามันเปลี่ยนได้แบบขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย สองหกถ้วย มันเป็นการกลับมาแต่คุณเหมือนไม่เชื่อใจเขาอะค่ะ ซึ่งการกลับมาเนี้ยเดี๋ยวดูนะสเตนเขาจะยอมคุณทุกอย่างเลยอะจากอะไรที่เขาไม่เคยยอม เขาจะยอม ยอมหมดเลยเหมือนแบบ ถ้าเมื่อก่อนเขามีอีโก้มีอัตราสูงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะยอมลดอัตราอีโก้ตรงนั้นลง เอ่อแล้วก็ เหมือนกับ ตัวคุณน่ะจะ จะรู้ได้เลยว่าเขา ถ้าก่อนหน้าคุณอยู่ใน control เขา แล้วการกลับมาเนี้ย คุณจะแบบว่ามันเป็นข่าวดีหรือเปล่า ที่เขาอะก็เหมือนกับไม่ไม่ต่อต้านคุณน่ะ อืม เขาจะคอยให้คำปรึกษานะ ถ้าก่อนหน้าเขาเอ่อถ้าก่อนหน้าคุณแบบ เคยมีปัญหาอะไรแล้วเขา หันหลังให้ตลอดเลย เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยมากยิ่งขึ้นนะคะ สิบไม้เท้า จนคุณน่ะน่าจะลำบากใจ คุณจะเห็นถึงในเรื่องของการพยายามนะ การที่เขาพยายามทุ่มเทในความสัมพันธ์ แต่เขาอ่ะจะเห็นในเรื่องของตัวคุณน่ะจะไม่ค่อยสนใจเขาอะคือคุณเคยยึดติดกับเขามากๆ แล้ววันหนึ่งที่เขากลับมา คุณไม่ยึดติดอีกแล้ว ก่อนหน้าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคือลมหายใจขาดไม่ได้ คือแน่นอนในช่วง เนี้ยที่คุณมาดูคุณหรือก่อนหน้าคุณจะรู้สึกว่าขาดเขาแล้วคุณไม่มีความสุขชีวิตมันอ้างว้างนู่นนี่นั่น แต่ในตอนที่เขากลับมาคุณจะเหมือนเป็นคนใหม่ในร่างใหม่ คือคุณจะไม่ยึดติดกับในเรื่องของความรักเลย แล้วก็ไม่ ไม่อิกนอคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เรียกร้องอะคุณมีความสุขได้ด้วยของตัวคุณเองไปกินอะไรอร่อยๆไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไปมันเหมือนกับตัวคุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆแฮปปี้กับชีวิตประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ตัวเขาว่าเหมือนจะมีการเข้าทางผู้ใหญ่คุณด้วย หรือให้ผู้ใหญ่ฝั่งเขาอะช่วยพูดกับคุณนะ เพราะว่าอะไรคุณเหมือนไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการกลับมาของเขาสักเท่าไหร่อ่ะ อืม คือคุณก็ตีกับตัวเองแหละ ถ้าในช่วงเดี๋ยวก่อนดูนะคะ ว่าตอนเขากลับมาทำไมคุณถึงตีกับตัวเอง คุณไม่เชื่อใจเขาอีก เช่นประมาณว่า ก้าวไม้เท้าอะคุณระแวงสงสัย แล้วก็อย่างที่บอกไป ราชาถือดาบคุณจะมีเหตุและผลมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าแบบ เฮ้ย ถ้าคบกันแล้วทะเลาะรักๆเลิกๆมัน มันไม่ได้ดีต่อทั้งตัวคุณ แล้วก็ ต่อตัวเขา แล้วก็อีกในหนึ่งคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันเป็นผู้ใหญ่ที่ต่างคนต่าง support ไม่ใช่คุณแบบ support อยู่ฝ่ายเดียว แต่อีกใจหนึ่งคุณลึกๆอะค่ะ หนึ่งไม้เท้าคุณก็ยังมีความ ผูกพันกับเขาอยู่ คือตอนที่เขากลับมา คุณไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด ไม่ได้อะไร แต่ว่าแบบ โอเค ในใจคือหนึ่งไม้เท้าคือแบบ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันเปราะบาง หรือแบบ มันแทบไม่เหลืออยู่ มันจะเหลือแต่ ความผูกพันเท่านั้น หรือแม้กระทั่งแบบ ความรู้สึกดีๆอะค่ะ อืม ซึ่งเขาเองอะ ราชินีถือดาบเนี่ยจะหมายถึงเขาอ่านความรู้สึกของคุณไม่ออกเลย คือเดาทางคุณไม่ออกเลย แต่ก่อนนะคุณอาจจะเผยไตให้เขาเห็นหมดว่าคุณโกรธ คุณเศร้า คุณดีใจ คุณรัก คุณคลั่งรัก แต่คุณจะนิ่งมาก นิ่งมากอะค่ะ อืม เจอวิวใช่ คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณ ไม่เหมือนเดิมอะ Temperance แล้วเขารับรู้เลยว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เขาจะค่อยๆเข้าหานะ เก้าเหรียญ เขาจะค่อยๆเข้าหา คุณอาจจะเหมือนกับคนที่ไม่ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วซะด้วยซ้ำอะค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ สักสี่ใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม เขารอสัญญาณจากคุณอยู่ รอข้อความจากคุณอยู่ หรือรอแบบการอะไรที่คุณน่ะจะสื่อถึงเขาอะค่ะ เขาหวังว่าเขา ฉันหวังว่าฉันสามารถจะเอาคำพูดของเขากลับคืนได้ เช่น ก่อนหน้าเขาอาจจะเคยว่า หรือ หรืออะไรบางอย่างที่แบบ ปากไวอะ อืม อยากเอาคำพูดนั้นกลับคืน นะคะ เช่น เขาบอกว่า อ่ะ เราเลิกกันเถอะ เขาอยากเอาคำพูดนั้นนะเหมือนยกเลิกคำพูดนั้นนะคะ คุณน่ะมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆเลย คือตอนเนี้ยเขา นึกถึงแต่คุณน่ะ คุณน่ะไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ จะปล่อยคุณไป เดี๋ยวจะมีการกลับมาเป็นการ เซอร์ไพรส์นะ สี่ดาบแปดไม้เท้า ค่อนข้างกระทันหันน่ะ ลองดูในภายในเลขแปด เลขแปด แปดวัน แปดสัปดาห์ แปดเดือน แต่ค่อนข้างไว แต่จะต้องมีผ่านช่วงที่ รู้สึกว่าทุกอย่างมันยากลำบากในฝั่งของเขานะคะ เออ โอเคนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ